New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ มีรับประกันระบบ e-Power ให้ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก สิบ ปี ขับกันยาวๆได้เลยนะคะ วันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัดค่ะ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
เป็นไงเราใช้เก๊กเสียงดีไหม <laughs> พยายามจะแบบเฮ้ยเรากำลังพูดถึงความจริงจังป่ะ
ครับ
เรากำลังพูดถึงความจริงจังของรถเราต้องนิ่งป่ะพี่หวง
ใช่
เราต้องรู้สึกนิ่งเพื่อความแบบรถที่มันแบบ
อืม
ใช่ไหมมั่นคงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบมันเป็นแบบทุกอย่างต้องต้องนิ่งๆถูกไหมเพราะว่าถ้าเราพูดว่านี่วันนี้สัก
อือ ๆ อืม
Kicks e-Power คุณจะรู้สึกว่า อ่ารถเนี่ยจะดูร่าเริงไป <laughs> เดี๋ยวจะดูรถอารมณ์ดีเกินไปใช่ป่ะไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องไปตามมันคุณผู้ฟังบางคนจะบอกว่าทำไมพี่ดูจริงจังจังเฮ้ยน้องเวลาเราพูดเรื่องจริงจังเราจริงจังได้
ใช่
คนอย่างเราแต่เวลาเราพูดเรื่องไม่จริงจังไม่ต้องกลัวเลยนะ
ครับ
น้ำโด่งเลยอ่ะ
อืม
จะเอายังไงอ่ะวันนี้เจออ่านข่าวเจอ ที่เชียงรายเมื่อคืนมียิงกันนะ
อือฮึ
ผู้ก่อไม่ใช่ผู้ก่อไม่ใช่ผู้ก่อผู้คนคนส่งยา
อืม
อ่านว่าคนส่งยา
โอ้โฮ
แล้วผู้รู้ฟังรู้ไหมปริมาณที่เขาส่งแล้วเขายิงตำรวจสวนกันอ่ะมันใช้คำว่ายิงสวน
อืม ครับ
เขาปกป้องยาเสพติดขนาดเท่าไหร่คุณรู้ป่ะปริมาณเท่าไหร่คุณผู้ฟังให้ทายหนึ่งสองสามสี่ตอบ
อืม ห้าร้อย
ห้าร้อยเม็ดเหรอห้าร้อยโลฮะ
ห้าร้อยโล
ห้าร้อยโลพี่กวงให้ห้าร้อยโลอ่านให้มากกว่าหรือน้อยกว่านี่ auction หรือเปล่าเนี่ย
อือ ๆ
คุณให้มากกว่าหรือคุณน้อยกว่าอ่านบอกให้น้อยกว่าห้าร้อยโลมันมากเกินไปน้อยกว่าค่ะเฉลยคือหนึ่งตันหนึ่งตันคือพันโล
อืม อืม ใช่ครับ
คุณผู้ฟัง เป็นใครใครก็ยิงตำรวจเพราะว่ามันพันโล
อืม อืม
ก็คือขายขนาดเนี้ยไม่ใช่คนปกติแล้ว
อืม
ถูกป่ะ
ดีลเลอร์
โอ้โหไม่ใช่คนธรรมดาแต่ถามว่าไอ้คนขับไม่ใช่
<chuckles>
dealer ไง
อืม
คนขับก็รับจ้างขับ
อืม
แต่ต้องมาปกป้องอะไรแบบเนี้ย
อืม
เฮ้ยแต่ก็เข้าใจเงินก็ต้องหาแต่มันหาความไม่ถูกต้องอะ
อืม
แล้วตายกันคุ้มไหม
ใช่
แต่มันคือศึกวัดดวงไง ใช่ไหมมันน่ากลัวนะคะยาเสพติดที่มันแทรกซึมเข้ามาในในทุกอนูที่มันมาได้แล้วมันหาซื้อง่ายด้วยแต่ที่ที่น่าสนใจคือล่าสุดบลูมเบิร์กเขาลงนะคะว่า
ครับ อืม อือฮึ
คุณเศรษฐานะคะนายก คนล่าสุดคนปัจจุบันของไทย
อืม
ได้พูดถึงเรื่องของกัญชานะคะว่าประเทศไทยจะกลับไปเป็นแบบไม่ได้กัญชาเสรีนะ
อืม
จะอยู่ในทางการแพทย์ ก็น่าสนใจ
น่าสนใจๆ
น่าสนใจประเด็นนี้กันเลยทีเดียว
อืม
ตอนอยู่ในประเทศไม่ทันได้ยิน
อืม
ไม่ได้ยินจากตรงนั้น
อืม
และจะไปยังไงต่อน่าสนใจทีเดียว
ใช่
เพราะเชื่อว่าหลายคนไม่ได้ยินประเด็นนี้ก็จะตีความได้แตกต่างกัน
อืม ถูกต้อง
ตีความด้านนั้น ตีความด้านนี้ ตีความกันสารพัด
อืม
และเล็งไปที่ตรงไหนด้วยนะ เฉียบ ขอติดตามดูก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับมันมีทั้งคนที่ชอบกัญชาที่เสรี
อือฮึ
ในขณะเดียวกันก็มีอีกจำนวนหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
อืม
คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย ก็รู้สึกว่ากัญชามันดูง่ายไป
อืม
ทั้งๆที่บอกว่ามันไม่ได้ออกมาเพื่อสันทนาการ
ใช่ครับ
ก็ต้องรอติดตามกัน อันนั้นก็คือในส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของค่าไฟ
อืม
ที่ปรับลดลงมาเหลือสามบาทกว่าๆปลายๆ
อืม
แต่ก็คือจากสี่บาทแล้วมันจะเริ่มบินนี้นะ
ครับ
รู้สึกยิ้มกริ่มขึ้นมานิดนึง
อืม
อย่างน้อยมีอะไรบ้างวะที่ลดลง
ใช่
อ่ะ มันมีอะไรบ้างที่ลดแล้วเขาก็จะลดหมู ไม่ใช่หมูหมากาไก่ เวลาเราพูดหมูหมากาไก่มันเป็นศัพท์ที่เวลาเอาไปพูดว่าอ่ะไปซื้อหมูหมากาไก่กันผู้ใหญ่ก็จะพูดแบบนี้
อืม
แต่ซื้อจริงเราไม่ได้ไปซื้อหมานะคะ
อืมครับผม
ซื้อหมูกาก็ไม่ได้ซื้อนะคะซื้อหมูซื้อไก่
อืม อืม อือฮึ
ซื้อผักเขาจะปรับให้ลด เพราะไข่ทุกอย่างตอนนี้มันแพงหมด
ใช่ครับ
ก็จะลองดูว่าจะลดแล้วยังไงต่อ
อืม
ขอให้เงินเดือนเพิ่มบ้างค่ะ
ใช่
เราก็หวังตรงนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าผีแม่บ้านเนี่ย วันๆก็คิดแต่ข้าจะต้องสั่งอาหารถูกไหม
อืม ถูกครับ
ผีแม่บ้านใช้คิดอะไร สั่งอาหารซื้อของเข้าบ้าน
อืม ถูกต้อง
ต้องซื้อของที่คุ้มค่าที่สุด
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องซื้ออะไรที่มันคุ้มค่ากับเงินเรา คุณผู้ฟัง ถูกและดีถ้ามีจริงเอา
อ้าว
อ่ะ ถ้าซื้อแล้วเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และถ้ามันได้ใช้อะ
อ้าว อืม
จะซื้อ แต่ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วไม่ได้ใช้
ใช่
ไม่จำเป็นอย่าซื้อ
ใช่ครับ
ถูกป่ะเพราะมันจะกรอง
ถูกต้อง อืม
หรือถ้ามีเพื่อนก็ถามกันว่ามีใครใช้นี้หรือเปล่า และซื้อแชร์กัน
หารไหมอืม <chuckles>
อ่ะ มันก็ต้องแบบนี้วิถีแม่บ้าน
อืม
และแม่บ้านจงฟังทางนี้ วันนี้ค่ะคุณแม่บ้าน
ครับ
ซักผ้าไหมคะ
<chuckles>
<laughs> งานถนัดของดิฉัน ใช่ไหมพี่กวง
อืมใช่ครับ
เมื่อถึงวันต้องกดอะไร สิ่งที่ดิฉันต้องเลือกกดคือ
อืม น้ำยาซักผ้า
น้ำยาซักผ้าค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาฮิวใจคุณแม่บ้านทุกคนด้วยผลิตภัณฑ์ซักผ้าสุดเข้มข้น เป่าวินวอช Liquid Stain Fighter Advanced Booster เป็นไง เอาง่ายๆคุณผู้ฟัง สีส้ม
อืม
ขวดส้มหรือถุงส้มนั่นแหละ
อืม
แป๊ดเลยนะคะ บอกไว้ก่อน เพราะมันชื่อว่าเป่า Liquid อ่าเป่าวินวอช Liquid Stain Fighter Advanced Booster ที่ไม่ว่าคุณจะโดนคราบมันหนักแน่นแค่ไหนอะคะขอให้เป่าวินวอชนั้น ชนะคราบหนักเหนียวแน่นหนึบ ใช้คำนี้เลยนะ หนักเหนียวแน่นหนึบ พร้อมอัปเกรดความหอมนานติดผ้าถึง สามสิบ วันช่วยฮิวใจกันได้ให้คลายกังวล จากคราบหนักพร้อมกลิ่นหอมให้ใจฟู เพราะเปาวินวอชมีพลังซักขจัดคราบแบบเข้มข้น ซอกซอนลึก ขจัดสารพัดคราบหนักเหนียวแน่นหนึบ ให้ออกได้ง่ายยิ่งขึ้นให้เสื้อดูสะอาดเหมือนใหม่ช่วยลดกลิ่นอับ พร้อม กลิ่นที่หอมติดผ้ายาวนานถึง สามสิบ วัน แนะนำค่ะคุณผู้ฟังให้ไปลองซื้อมาฮิวใจกันได้ในทุกช่องทางนะคะ ทั้งห้างสรรพสินค้า ร้านค้าทั่วไป ร้านค้าร้านสะดวกซื้อ หรือช่องทางออนไลน์ก็ได้ ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage เป่า Society เป่าวินวอชอัปเกรดใหม่ หอมฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ หอมติดผ้านาน สามสิบ วัน คุณแม่บ้านค่ะนึกว่า <laughs> นี่คือคุณแม่บ้านค่ะ พูดถึงคุณแม่บ้าน คุณผู้ฟังกินผักไหม ถ้าเราถามทุกวันนี้คนกินผักไหมคุณว่าคุณผู้ฟังว่า
กิน
อ่านกินไหมก็ต้องกินอ่ะเพราะยิ่งโตตอนเด็กๆอาจจะไม่ชอบ
อืม อืม
แต่พอโตมามันรู้สึกมันต้องกินถูกปะ
ใช่ครับ
มันต้องกิน เพราะว่าเขาบอกว่าผักมันเพื่อสุขภาพปะ
ถูกต้อง
เรื่องของลำไส้เรื่องของขับถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถามจริงๆนะ
อืม ใช่ครับ อือฮึ
เวลาที่เราเห็นกับข้าวมีผักกับมีเนื้อสัตว์
อืม
ไม่นับข้าวในจานนะ
อือฮึ
สิ่งแรกที่คุณตักคุณตักเนื้อคุณตักเนื้อสัตว์ก่อนหรือตักผักก่อน
ก็ตักเนื้อก่อนอยู่แล้ว
<laughs> คุณผู้ฟังต่อให้คุณเป็นคนบอกว่าคุณกินผักและกินผักได้เยอะ กินผักทุกชนิด คุณชอบกินผัก แต่ถ้ามันวางอยู่ข้างหน้า ระหว่างเนื้อสัตว์กับผักคุณตักอะไรก่อนพี่กวาง
อืม ผัก เอ๊ย เนื้อสัตว์อยู่แล้ว
<laughs> เนื้อสัตว์อ่านก็เนื้อสัตว์ คุณผู้ฟังตักอะไรก่อน
อืม
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย ร่วมสนุกกับสินค้าเป็ดและลิเวอร์พูลลุ้นรางวัลพิเศษ และ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
แหมทุกวันอังคารเนี่ยรายชื่อแต่ละคนเห็นผีมั่งคนนั้นเจอไอ้นั่นคนนั้นเจอไอ้นี่ เตรียมหัวหลอนหัวลุกกันทุกวันอังคารคลุมโปงไปด้วยกันนะคะขอบคุณพี่แจ็คเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะเรามาร่วมสนุกกันค่ะร่วมสนุกกับสินค้าเป็ดและลิเวอร์พูลลุ้นรับรางวัลพิเศษ add ไลน์ at เอส ซี เจ ที เอช underscore Liverpool บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง